สวัสดีครับ วันนี้ Lung num พามาดูอีกสองสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ ทั้งสองเหรียญ <coughs> เหรียญด้านซ้ายมือนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นกตัญญูนะครับ ซึ่งออกเมื่อ ปีพศสองห้าสามหกโดยประมาณ โดยประมาณนะครับ ปีสองห้าสามหกโดยประมาณนะครับ ที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ เรามาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านด้านหน้านี้ครับจะเป็น หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ อยู่ด้านขวานะครับ นี่ครับ ครึ่งองค์นะ ส่วนด้านซ้ายจะเป็น อาจารย์ของหลวงพ่อคูณนะครับ ก็คือ หลวงพ่อคงพุทธสอนนะครับ นี่ครับ เป็นก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ครับ นี่ ด้านซ้ายนะครับ เขียนว่า หลวงพ่อคงพุทธสอนนะครับ ส่วนด้านขวาล่างนี้เขียนว่า หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นี่ครับ นี่ขอบตรงเป็นสันโนนนะครับ ขอบเป็นสันนะครับ นี่ครับ ต้องเห็นเด่นชัดนะ ขอบตัดแบบธรรมชาตินะครับ เป็นแบบฉีกขาดนะครับ ห่วงยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยันสามและยันใบพัดนะครับ แล้วก็มียันสามตัวนะครับ อยู่ข้างยันนะครับ ด้านบนนะครับแค่เขียนว่าวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา นะครับ ด้านล่างเขียนว่าสี่พฤศจิกายนสองห้าสามหกนะครับ บอกว่าเป็นเหรียญ ระลึกนะครับ ถึง ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ชื่อเหรียญ รุ่นกตัญญูนะครับ นี่รุ่นกตัญญูนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งเหรียญของ พระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ แล้วก็ว่ากันไปนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญ นี่ครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับครึ่งองค์หน้าตรงนะครับหลวงพ่อคูณนะครับข้างกนกนะครับกนกนี่ครับ กนกซ้ายแล้วก็ขวานะครับนี่อยู่ข้างหลวงพ่อนะครับด้านซ้ายและขวาหน้าตรงนะครับ ด้านบนนะครับเขียนว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับด้านล่าง นะครับเขียนว่าวัดบ้านไร่ด่านขุนทดนครราชสีมานะครับ นี่ครับ ซึ่งขอบ ขอบข้างนะครับก็จะเป็นแบบตัด ธรรมชาตินะครับแบบฉีกขาดนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นแบบฉีกนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีนะครับ โบสถ์นะครับโบสถ์อยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีพระพุทธ พระพุทธนะครับซ้ายและขวาซึ่งเป็นพระพุทธที่อยู่ในโบสถ์นะครับ ออกที่วัด พระปราง ศรีดานะครับพระปรางศรีดา นะครับข้างล่างเขียนว่าวัดพระปรางศรีดาตำบลศรีดาอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา สิบแปดพคสองห้าสามสี่นะครับพี่น้อง ข้างบนนะครับข้างบนขอบบนเหรียญก็จะเขียนว่า อนุสรณ์ เนื่องในงาน วางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะครับ ก็โน่นเลยครับตั้งแต่สิบแปดวางพระนี่ออกก็ วางศิลาฤกษ์สิบแปดพคสองห้าสามสี่นะครับพี่น้อง ขอบก็จะเป็น ขอบนูนสันขึ้นนะครับ นี่ก็ สันขอบก็จะเป็นลายลายลาย เหมือนมะระนะครับขอบเนี่ยขอบข้างนะครับ ผิวผิวขอบข้างนะครับก็จะเป็นแบบผิวมะระ นะครับ ตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นสันนะครับสันกลม นะครับ นี่เลยครับ ก็ได้มา ให้ทุกคนได้ชมนะครับเป็นเบื้องต้นสองเหรียญนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่อง Lung num นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง Lung num Channel นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ มาฝากดูคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าลุงจะพาไปดูอะไรนะครับไปดู แผงพระมั่งนะครับ เป็นบางโอกาส นะครับ ก็ ถือว่าเป็น พระที่สวยงามอีก หนึ่งรุ่นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ก็เป็น เหรียญดีพิธีใหญ่ทั้งคู่นะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ขอขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามช่อง Lung num นะครับ ฝากคลิปต่อไปนะครับว่า Lung num จะพาไปที่ไหนนะครับก็ ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ